สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เป็นพระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด ทรงพระราชทานพระนามว่า เพชรรัตนราชสุดา สิริโสภัชพัณณวดี ในพระราชพิธีสมโภชเดือน และขึ้นพระอู่ พร้อมคำนำหน้าพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าภาติกาเธอ เนื่องด้วยทรงเป็นพระภาติกาในรัชกาลที่ เจ็ด หลานสาวที่เป็นลูกของพี่ชาย ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่ แปด และพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า ได้เปลี่ยนคำนำหน้าพระนามเป็น สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เนื่องด้วยทรงเป็นพระภคินี พี่สาวในทั้งสองรัชกาล และด้วยพระชนมายุ ทรงเคยเป็นพระกุลเชษฐ์แห่งราชวงศ์จักรี ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี สิ้นพระชนม์ด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิต ณ โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิริพระชนมายุ แปดสิบห้า ปี ต่อมาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเฉลิมพระนามาภิไธย และสถาปนาพระอัฐิศักดิ์เป็น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ หนึ่งร้อย ปี วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์แรก ที่ทรงได้รับการสถาปนาโดยรัชกาลปัจจุบัน